สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะนำไอ้ตัวโช๊ค K Euro เนี่ยตัวดีไซน์ใหม่เนี่ยมาใส่กับตัว Grand Filano ตัวนี้นะครับโดยที่ว่าจะให้ทางศูนย์เนี่ยเขาเช็คพวกคลัตช์พวกเม็ดให้ด้วยว่าเพราะว่าเวลาขี่มันมีเสียงแบบไม่พึงประสงค์เสียงแกรกๆไปหาช่างอื่นเขาก็บอกมันไม่มีอะไร แต่ผมว่ามีเพราะไปขี่รถคันอื่นมันไม่มีนะครับส่วนตัวโช๊คนี้หลังจากใส่แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็มาจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวรอไปดูก่อนครับเอาให้ช่างใส่ดูก่อนตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ยามาฮ่าซินฮวดเฮงจั่นนะครับในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอเคครับไปกันครับ สำหรับตอนนี้ก็จะเป็นการเช็คชุดข้างนะครับของตัวรถ ว่าการขี่ที่มันมีเสียงเนี่ยมันเกิดจากอะไร
จะเริ่มรั่วแล้วครับ
บอกว่าเปลี่ยนได้เลยไหมไหนแกะ
ครับ ครับซีลตัวนี้
บอกซีลเริ่มรั่ว
ทำให้ครับมัน
อ๋อนี่ไงที่มันเป็นรอยที่มันไม่จับ
ครับเวลาน้ำมันมันโดนสายพานมันก็จะลื่นครับ
อืมตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการเป่าทำความสะอาดถ้าเม็ดมันอันนี้มันยังดีอยู่
มันจะเป็นร่อง มันจะเป็นร่อง
ถ้าสึกมันจะอ๋อมันจะเป็นร่องตรงไหนฮะ
มันมีตัวอย่าง
มีตัวอย่างอันนี้ทางช่างบอกว่านี่คือเม็ดยังสวยอยู่นะครับ
ที่สุดมันเป็นแบบนี้
อ๋อถ้าสึกเออนี่เอออันนี้สึกของจริง <laughs> อ๋อนี่คือมันกินเข้าไปแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคครับขอบคุณครับนี่ฮะยังดีอยู่เพื่อนๆสวยงาม เบนซินล้างก่อน <laughs> ใส่ซีลเรียบร้อยนะเป็นขั้นตอนการประกอบกลับเข้าไปแล้วนะครับผมคลัตช์กับเม็ดคือปกติ อันนี้ฮะช่างกำลังให้ดูตัวตัวอย่างของคลัตช์ที่มันหมดนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหม
ปัญหาออกตัวสั่นพวกนี้ครับมันจะออกตัวช้า
เนี่ย ตรงนี้คือเวลาออกตัวมันจะสั่นใช่ไหมแบบ
ครับผมออกตัวครับ
มันรูดไหม ถ้าเห็นอย่างนี้ก็เปลี่ยนกันนะ
ห้าหมื่นกิโลหรือห้าปีนี่แหละครับ
ห้าหมื่นกิโลหรือห้าปีนะฮะถ้าอยู่ก็ลองเช็คกันดูนะทุกคนช่วงฝนมาไปลุยน้ำกันมาหรือเปล่าลุยน้ำส่วนใหญ่มีผลเรื่องอะไรฮะถ้าเกิดช่วงช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาที่น้ำท่วมเงี้ยเขาไปลุยน้ำเนี่ย
ลุยน้ำก็มันจะเป็นน้ำเข้าที่เครื่องยนต์นั่นแหละครับ
ตัวตรงนี้ใช่ไหมหลักๆถ้าเป็นพวก
เข้า อันดับแรกก็เปลี่ยนตัวนี้เลยครับถ่ายน้ำมันเก่าออก
อืม
แล้วก็ต้องถอด
อืม
ถ้าน้ำเข้าท่อก็เวลาดับก็ พยายามดับเครื่องเลยครับไม่อยากให้
มัน ไม่ค่อยสูงเนาะ อืมโอเคฮะเป็นความรู้นะทุกคนเช็ครถกันด้วยนะไปลุยน้ำกันมาเนี่ยหน้าฝนที่ผ่านมานะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนช่วงที่ผ่านมานะครับน่าจะเจอปัญหาน้ำท่วมเราเอารถไปลุยน้ำ
เนี่ยครับ Grand Filano ที่ลุยน้ำครับ
โอแกรนด์ฟิลาโน่ลุยน้ำไหนเห็นไหมไม่อยากให้รถเป็นอย่างนี้ก็มาเช็คกันนะ มันโดนตรงไหนที่ไอตัวอันนี้
ข้อเหวี่ยงก็เบี้ยวได้เลยครับพวกก้านสูบพวกตัวนี้มัน
โอ้พอเหวี่ยงขอบคุณช่างทั้งสองคนช่างชื่ออะไรนะครับ ชื่อออฟครับ ชื่อออมครับช่างชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับช่างเป้ครับ
ช่างเป้นะฮะทุกคนมาตามคำแนะนำนะถ้ารถลุยน้ำ
เราจะคอซิ่งครับ
โอเคครับลองก็มาเข้ามาเช็คกันได้นะกับทางซินฮวด
คนแห่งจันทร์ครับ
จันนะครับของสุรินทร์
อยู่หนึ่งของประเทศไทยครับ
อยู่ตรงข้ามเอ่อข้างๆร้านเอเปิลนะทุกคนลองดูช่างมาตรฐานมากเขาจะเสียบคอมให้แต่ผมไม่ให้เสียบขี้เกียจหรือหิวข้าวรถทำเยอะมากแบบทำให้ล้างนั่นล้างนี่ให้ค่าบริการสี่สิบเอ็ดบาทเพื่อนๆ โอ้สุดยอดสุดยอดก็ทางซินฮวดเฮงจั่นจะเป็นตัวแทนของทาง ของทาง Yamaha นะฮะ รถก็จะมี Yamaha X-Max ต่างๆแล้วก็มีศูนย์บริการอยู่ข้างหลังรวมถึงอะไหล่เบิกได้นะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงทางเกี่ยวกับของทางรถ Yamaha ก็สามารถมาที่ทางซินฮวดเฮงจั่นได้นะฮะมีรถให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็อยากพาเดินดูแหละแต่ไม่เป็นไรถ้าใครมีโอกาสก็ลองสอบถามมาได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ติดต่อให้กับทาง ข้างล่างนะครับผม
เมื่อกี้ได้ลองขี่ด้วยก็รู้สึกว่ามันมีความเขาเรียกว่าอะไรนะ soft ขึ้นเวลาลงหลุม เมื่อกี้ไปทางขรุขระด้วยนะปึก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 เออพอเทียบกับที่ยังไม่เปลี่ยนนี่คนละเรื่องกันเลย แล้วก็ได้ลองซ้อนนั่งด้วย เป็นคนซ้อนด้วยที่เมื่อกี้ซ้อนก็ รู้สึกว่า ดีขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ถ้า feeling นะ ถ้าขี่อ่ะจะรู้สึกแบบดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะขอฝากติดตามช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ